เฮ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย ทำอะไรนะคุณพ่อ
เปลี่ยนระบบควบคุมหลักเรียบร้อยแล้วค่ะ
ย้ายการเชื่อมต่อระบบประสาททั้งหมดไปที่ Dummy System เรียบร้อย
เวลาในการปฏิบัติการของ Dummy System มากที่สุด 208 วินาทีครับ
ชักได้ เริ่มการโจมตี